เติบโตมาจากชุมชนแฟลตคลองจันทน์เลยนะครับเป็นเด็กที่ ยังไม่มีเป้าหมายยังไม่มีใครแนะนำสมัยก่อนเมื่อ30
ครับ
กว่าปี40 ปีที่แล้วนะครับมันก็ยังไม่มีใครแนะนำเรื่องฟุตบอลอะไร11 12นี่ก็เริ่มเล่นแล้วที่โรงเรียนบ้านบางกะปิพอมาเข้าม.1 ก็เข้าที่โรงเรียนบางกะปิ
ครับ
ก็ไปเจออาจารย์สมชายท่านหนึ่งเป็นอาจารย์พละศึกษาแกก็ทำทีมฟุตบอลก็ไปเล่นกับแก
ตอนนั้นยังไม่มีเป็นลักษณะอะคาเดมี่
เล่นก็ โอ้ยังครับยังเมื่อ30-40 ปีที่แล้วยังไม่มี
ยังเป็นลักษณะครูพละอยู่
ครูพละก็เล่นกันไปเล่นกันไป
อ่า
แกก็สอนฟุตบอลให้ มาอยู่ที่โรงเรียนบางกะปิ ก็เล่นได้ปีนึงพอเล่นได้ปีนึงก็พัฒนาทีม พัฒนาตัวเอง ไปคัดเยาวชนไปคัดกับพี่ก๊อก เริ่มเข้าสู่วงการกับพี่ก๊อกนะครับ
อ๋อ เออ
พี่ก๊อกพงพันธ์วงสุวรรณ
ใช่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 
พี่ก๊อกสมัยก่อนผมเป็นลูกศิษย์แกตั้งแต่อายุ15นะครับไปเล่นถ้วยงอสมัยก่อนเป็นถ้วยงอนะ
อืม ถ้วยงอถ้วยงอ
ถ้วยงอ ให้กับทีมแพร่นะครับให้กับทีมจังหวัดแพร่พี่ก๊อกก็คุมอยู่
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นพออายุ16ก็ได้ขึ้นไปเล่นเยาวเล่นระดับถ้วยขอให้กับกรุงไทยแล้วสมัยนั้นยุคนั้นถ้วยกอกรุงไทยได้แชมป์ถ้วยกอด้วย เป็นปีที่ได้แชมป์ถ้วยกอและหลังจากนั้นพี่ก๊อกจะเอาผมขึ้นถ้วยกอ
อืม อืม
พอหลังจากนั้นก็ไปคัดเยาวชนทีมชาตินะครับรุ่นนาติกนะฮะ
อืมสมชาติ
เยาวชนทีมชาติรุ่นนาติกครับ
อืม
นาติกก็เอาเล่นเยาวชนทีมชาติกับแก
ตอนนั้นอายุ
16ฮะ 16 ใช่ครับเล่น16ปี
16 ปี ติดธงแล้ว
ติดเยาวชน16ปีกับนาติกครั้งแรกนะครับแต่เล่นในอาเซียนเขาธนาคารกรุงเทพเปิดคัดตัวถ้วยคอ
อืม อ่า
ก็ไปคัดกับเขาก็ติด ไปติดนะครับติดใจอยากเล่นถ้วยขอ
ครับ
ธนาคารกรุงเทพให้เล่นถ้วยคอ ก็เลยบอกว่าก็เลยไม่เล่น
อืม
ไปคัดเยาวชนนักเรียนไทยติด
อืม
ปีเดียวกันนะพออายุ17อายุ17ก็ไปคัดเยาวชนนักเรียนไทยกับอาจารย์สุพล
อืม อืม
มณีธีรกุล
อ๋อ
นะอาจารย์สุพลเนี่ยต้องขอบคุณแกมากๆเลย แก ผมไปคัดกับบอกตรงๆนะครับว่าเป็นโชคดีหรือบังเอิญหรือว่าอาจารย์สุพลแกเข้าตาหรือแกถูกชะตาไม่รู้ คัดเด็กตั้งประมาณ 700-800 คน
โอ้โห
แล้วสมัยนั้นเรารู้อยู่นะครับว่าบอลเยาวชนเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุมากๆกว่าเราไปคัดนักเรียนไทยที่สนามเทพ ก็ไปคัดรอบแรกคน 700-800 คนก็ไม่เคยคาดคิดนะว่าจะติด ผมนี่บอกตรงนะผมไม่ลืมไม่มีเงินไป ไปคัดรอบแรกแล้วไม่มีเงินรอบ2รอบ3ไม่มีเงินไป
อืม
ไม่มีเงินไปคัด
อืม
แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือวันคัดรอบแรกที่800คน 700-800 คนผมจำได้สนามเทพ แกให้ผมลงประมาณ5รอบมั้ง5ครั้งอะ5เกมอะ
ลงไปเล่นห้าครั้ง
ลงไป ทดสอบ5เกมมึงตั้งแต่เช้ายัน4 โมงเย็น
อือหือ
แล้วผมก็สุดท้ายก็เป็นตะคริวนะผมก็กลับบ้านไปผมก็ไม่มีเงินจะมาคัดรอบ2
รอบสองนี่ไม่มีตังค์แล้ว
รอบ 2รอบ2รอบ3ไม่มีเงินมาคัด เขามีคัด3รอบมั้ง2-3รอบ
อืมอืม
วันดีคืนดีประมาณทิ้งไปประมาณ 2-3 อาทิตย์อาจารย์สุพลแกโทรมา
ครับ
แกโทรศัพท์มาหาผม ถ้าโทรศัพท์มาหาสมัยก่อนบ้านผมยังมีโทรศัพท์นะ
อ่าอ่า
ข้างๆบ้าน
อ่า
ข้างๆข้างๆห้อง
มาบอกข้างบ้าน
ข้างบ้านให้ผมไปรับสาย
อ่า
ผมไปรับสายอาจารย์สุพลบอกว่าเฮ้ย จตุพรเปล่า คุณมีชื่อ40คนสุดท้าย
ในรอบถัดไป
ในรอบหลายๆรอบแล้วผมลืมไปแล้ว
เออ เออ
ผมไปคัดแล้วผมก็ลืมไปแล้ว
เออคือนี่ก็โทรมาตามเลยนะ
โทรมาตามว่าถ้าคุณไม่มาวันนี้ผมไม่เอาคุณแล้วนะ
โอ้โห
โอ้วันนั้น ขอเงิน น้าไปเอาเงินขอเงินน้าไป ทดสอบเลย
เออ
โทรมาตอนเช้าตอนเย็นไปเลยทุกครั้งต้องนึกถึงอาจารย์สุพล
อืม
ติด25คนสุดท้ายแล้วก็ไปเก็บตัว
อืม
ตัดตัวเหลือ18คนไปฮ่องกง
พี่จุนได้ไปด้วย
ได้ไปด้วยครับได้ไปฮ่องกง
อ่าอืม
ตอนอายุ17นะครับเพื่อนๆก็มีอายุ
อืม
นิดหน่อย
เกินเกินเกิน
นิดไม่มากครับไม่มากยุคอาจารย์สุพลแล้วไม่มากแล้ว
อ่า อ่า
ครับ ก็มีพวกไอ้เพื่อนๆไปหลายคนไอ้สงพันสวัสดิ์ไอ้เตี้ยสะสม
อืม
ไอ้ตอย ไอ้แฟดอิทธิพล
อืม อืม
ประกาศสิทธิ์ก็อยู่กสิกรไทยถ้วยขอ
อ่าอ่า
ไปเล่นได้ปีแรกก็ได้แชมป์เลยได้แชมป์ถ้วยขอส่วนสัจจาพวกสัจจาพวกนิพนธ์เขาเล่นถ้วยกอ
อ่า อืม
พวกไอ้ง้วนไอ้เตี้ยเขาเล่นถ้วยกอเขา ก็ได้รองแชมป์ปีนั้นปี33ปี33ปี 33ผมเล่นถ้วยขอ
อืม อืม
พอปี34ปี35ได้ขึ้นถ้วยกอ มีโอกาสได้ติดทีมชาตินะยุคพี่วิทูลกิจมงคลศักดิ์ที่ลุงหอย
อืม อืมอืม
มาเป็นโค้ชลุงหอยมาเป็นผู้จัดการทีมพี่วิทูลเนี่ย ผมก็ดีใจนะการติดทีมชาติครั้งแรกของผมทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
เออชุดใหญ่สิ
ชุดใหญ่เนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือพี่วิทูลบอกว่าจุน พี่แกเป็นโค้ชนะผมไม่รู้จักแกส่วนตัว
สิงโตเผือก
ครับแกมาเลือกผมแกบอกว่า
ปากน้ำโพ
ทำไมถึงเลือกรู้ป่ะจุนเพราะตอนที่พี่เล่นเนี่ยเอง mark พี่อยู่เลยว่ะ
อ๋อ
แกเลยให้ผมไปเป็นผู้เล่นชุดแก
ตอนนั้นเราประกบแกเลยแหละ
ประกบแกครับเล่นกสิกรไทยแกเล่นตำรวจ
อ่า อ่า อ่านั่นก็คือเลิกเล่นทีมชาติตอนโค้ชวิทูลกิจมงคลศักดิ์นะครับ
ครับ
โครงการเยาวชนที่โค้ชจุนทำอยู่เหรอครับ
เมื่อประมาณ16ปีที่แล้ว
อืม
ผมโชคดีนะครับที่ว่าทางช้างอะครับทางช้างเนี่ยเขาเลือกผมไป เป็นเขาเรียกว่าโค้ชพี่เลี้ยงนะฮะให้กับรีซอร์สมปอง
อืมอืม
แล้วก็รัตพลนะครับและปีที่2ก็เป็นศักรินทร์นฤพลรณชัยรังสิโย
อืม
เนี่ยผมได้เป็นตัวแทนเป็นพี่เลี้ยงพวกนี้ไปอยู่ที่อังกฤษ
อืม
แล้วพอกลับมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะ จริงๆแล้วผมยังไม่มีเงินอะไร <laughs> ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรก็อยากจะตอบแทนให้กับสังคมพอไปเห็นที่ประเทศอังกฤษปี
อืม
2002 ไปผมมีโอกาสโชคดีนะได้ไปดูงานที่ลีดปี 2002 ปี 2004 2005 เนี่ยผมได้ไปเอเวอร์ตันจากช้างพอปี 2005 ผมกลับมาผมก็ไปปรึกษากับผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่นะครับคุณลุงโต้งเนี่ยก็บอกแกว่าเฮ้ยผมอยากจะทำโครงการแบบนี้แต่ผมไม่มีเงินมีทองนะผมมีแต่ใจกับความรู้
อืม อืม อืม
อยากจะสอนฟุตบอลให้เด็กฟรี เราก็เริ่มต้นจากตลาดหลักทรัพย์ครับลานจอดรถตลาดหลักทรัพย์จากเด็ก20คน
อืม
เด็กชุมชนคลองเตยนะครับพอปีแรกเด็กมันก็เยอะขึ้นเป็น100คน ก็ได้รับความเมตตา แล้วก็ อุปถัมภ์นะครับจากคุณหนุ่มคือท่านฐาปนะสิริวัฒนภักดี
ครับ
นะครับคุณหนุ่มท่านมา ดูที่ศูนย์ฝึกวันหนึ่งท่านบอกว่าอยากจะส่งเสริมต่อ ให้กับเด็กๆเยาวชนไทย
อืม
ในพื้นที่ประชาอุทิศเหม่งจ๋าย
อ่า
แล้วก็เด็กโดยรอบสนามไทยเบฟเนี่ยเป็นสนามของครอบครัวมีสุวรรณทางช้างก็มาเช่า
อืม อืม
นะครับมาเช่าแล้วก็ทำโครงการฟุตบอล community ฟุตบอลชุมชน
ครับ
ให้กับเด็กให้กับประชาชนมาขายของกันอะไรกันมีเด็กเยอะแยะมากมีเด็กจากลูกคนจนลูกคนรวยมาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน
อืม
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นลูกคนมาจากไหน มาจากโรงเรียนนานาชาติปีละล้านบางคนค่าเทอม
อืม
ไม่กี่ฟรีมาเป็นเพื่อนกันเพราะใส่เสื้อเราใส่เสื้อศูนย์ฝึกเราคือช้างใส่เสื้อช้างปุ๊บลงไปเล่นก็เหมือนกันหมดเป็นเพื่อนกัน
อืม ครับ อืม
ลูกคน มหาเศรษฐีมาเป็นเพื่อนกับลูก
ชาวไร่ชาวนา
คน ถูกต้องครับ
อ่า
มันเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ให้กับเราจริงๆให้กับคนไทยจริงผมต้องขอบคุณคุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่มถาปนะ นะครับสิริวัฒนภักดีเนี่ยที่ท่านให้โอกาสดีๆกับ คนในชุมชนและคนในกรุงเทพปริมณฑลและประเทศไทยด้วย ช่วงปิดซัมเมอร์เนี่ยซัมเมอร์ในเมืองนอกเขาส่งเด็กต่างชาตินะครับพ่อแม่ต่างชาติเนี่ยก็จะเอาลูกมาฝึกกับเราด้วย
อืม
ฟรีหมดนะครับฟรีที่พูดมาทั้งหมดนี้คือฟรี
เออ เออ
ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เด็กๆเหล่านี้มีความสามารถ ที่จะขึ้นไประดับสูงระดับไทยลีกที่1ได้
อืม
ระดับที่2ได้ระดับต่างประเทศได้
ครับ
เพราะอะไรผมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าผมเป็น โค้ชยุคแรกๆของอัสสัมชัญธนบุรี
ใช่
ยุคนั้นก็คือเจ้ามุ้ย
อืม
พวกเจ้ามุ้ยเจ้าอุ้มนฤพลอารมณ์สว่างประกิตดีพร้อมธีรศิลป์แดงดารวมถึงเจ้ากรพรหมจรูญพงศ์กวิน
อ๋อ
เราเห็นพวกนี้มา แล้วทำไมเด็กๆที่ในศูนย์ฝึกไทยเบฟจะไม่ถึงพวกเจ้ามุ้ยได้น่าเสียดายแทนศูนย์ฝึกไทยเบฟ
อืม
เราก็เลย ต้องหาวิธีทางเพื่อต่อยอดให้กับเด็กศูนย์ฝึกไทยเบฟ ศูนย์ฝึกช้างของเรา
อืม
โดยการ พูดตรงๆนะครับเหมือนที่พี่เชาพูดนะทุบกระปุก
อืม ทุกกระปุก
ทุบกระปุกทุบ
มาเพื่อจะมีอีกอันหนึ่งให้เขา
กระปุกนะครับ เพื่อจะมีอีกอันหนึ่งให้เป็นเป้าหมายให้กับเด็กศูนย์ฝึกไทยเบฟศูนย์ฝึกช้างเนี่ย
เออ อืมอืม อืม
เป็นทางเลือกแรกเลย
อืม
นะครับเด็กที่วันนี้เรามีทั้งหมด25คนเนี่ยมีเด็กศูนย์ฝึกเราทั้งหมด14คน
ครับ
จากศูนย์ฝึกเรานะครับ
ครับ
ตั้งแต่อายุ17ถึงอายุ20 25
เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับชีวิตพี่จุนเพราะว่าเราเห็นมาตลอดเวลาว่าเอ๊ะในที่สุดพี่จุนเนี่ยมีสโมสรของตนเองสุดท้ายเลยครับพี่จุนผมมันมีน้องๆหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยดูกันอยู่อยากจะเข้ามาอยู่ในภายใต้ของพามหรือว่าโค้ชจุนจะต้องทำยังไง
ครับจริงๆแล้ว ทีมพรามนะครับทีมพรามที่แบบว่าจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเนี่ยทีมเราเป็นทีมใหม่จริง3 เดือนเพิ่งทำ3 เดือนเราเพิ่งทำ3 เดือนนะครับ
อืม
วันนี้เราอยู่อันดับ5ของตารางไม่มีโอกาสได้อยู่ทีม T1 T2 T3 ที่เหลือๆเด็กฝึกของเรา 60% ที่บอก13
อืม
คน 14 คนในทีมมี26 คนเรามีทั้งหมด13 คน 14 คน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เด็กที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่น ผมก็เลยเป็น สร้างกันขึ้นมานะครับกับครอบครัวกับพี่ชายกับภรรยากับเพื่อนนะครับที่รักกัน
อืม
นะครับ ในการซื้อทีมเนี่ยเราซื้อทีมเองเวลาเราจะทำทีมเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องหาเพื่อนพี่ๆน้องๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆหลายคนนะครับพี่ๆโตนะครับพี่โตณรงค์วิทย์วงศ์แสงจันทร์เนี่ยแกช่วยเหลือมีพี่หลายๆคนตอนนี้กำลังอยากจะช่วยเข้ามาช่วยเหลืออีก
อืม
นะครับก็หวังว่าถ้าพี่ได้ยินวันนี้ก็ยังไงพี่ๆก็
อ่า
มองผมแล้วมาช่วยกัน ขอบคุณครับ
กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู